สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ กดกระดิ่งแล้วก็อย่าลืมค่ะกดตัวข้างบนตัวที่3เพราะว่าตัวนั้นสำคัญมากๆท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดและท่านเองก็จะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยเช่นเดียวกันนะคะขออนุญาตเตือนก่อนรับฟังคลิปนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวงขอให้ท่านดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายดูดวงดูเพื่ออยู่เหนือดวงอย่าดูดวงเพื่อเดินตามดวงและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังคลิปเพราะนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองนะคะชาวราศีพฤษภช่วงระยะเวลานี้สิ่งนี้จะให้โชคให้ลาภแก่ท่านค่ะและที่สำคัญโชคลาภการเงินของท่านในช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างเรามาเริ่มฟังกันได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดเลยทีเดียวค่ะเอาล่ะค่ะชาวราศีพฤษภมาเริ่มฟังกันได้เลยนะคะดวงชะตาของท่านในช่วงวันที่ 16-30 มิถุนายน 65 นี้ ช่วงระยะเวลานี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับท่านบ้างนะคะคลิปนี้จะบอกทั้งเรื่องการงานการเงินโชคลาภของท่านและความรักสุขภาพให้กับท่านด้วยเรียกได้ว่าฟังคลิปเดียวรู้ทุกเรื่องราวนะคะเรามาเริ่มที่การงานก่อนเป็นอันดับแรกค่ะช่วงนี้ชาวราศีพฤษภท่านชีพจรลงเท้านะคะจะมีเหตุให้ท่านต้องเดินทางไปนั่นมานี่เป็นระยะระยะค่ะและจะได้ออกทำงานนอกสถานที่จะด้วยเหตุผลกลใดก็ไม่ทราบได้นะคะหากที่ผ่านมาท่านไม่มีหน้าที่ที่จะออกทำงานนอกสถานที่ทำงานอยู่แต่ในบริษัทไม่ได้ออกไปไหนแต่ในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะได้ออกทำงานนอกสถานที่อาจจะเป็นการทำงานแทนคนอื่นก็เป็นไปได้นะคะ หรือจะมีเหตุให้ท่านต้องออก นอกสถานที่ซึ่งเกี่ยวกับงานที่ท่านทำค่ะช่วงนี้ใครที่ทำงานกับคนหมู่มากหรือว่าทำงานประจำนะคะงานของท่านนั้นจะมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะไม่มากก็น้อยและท่านจะได้ร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานคนใหม่หรือว่าหัวหน้างานคนใหม่นะคะ ช่วงระยะเวลานี้จะคล้ายๆกับว่าเก่าไปใหม่มาประมาณนี้เลยค่ะช่วงนี้ท่านจะมีความรู้สึกอึดอัดโมโหนะคะเพราะว่างานจะเอาแน่เอานอนไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปเปลี่ยนมางานบางงานที่ท่านทำอาจจะไม่ได้ทำต่อนะคะอาจจะมีการหยุดเอาไว้ก่อนเพราะว่าช่วงนี้ท่านจะมีงานแทรกงานเร่งงานด่วนเข้ามาเป็นระยะระยะนะคะเช่นกำลังก้มหน้าก้มตาทำงานของท่านอยู่ดีๆจู่ๆหัวหน้าก็ให้หยุดงานของท่านเอาไว้ก่อนให้ไปแก้ไขงานที่คนอื่นทำผิดพลาดก่อนหรือจู่ๆก็ได้รับคำสั่งนะคะให้ไปทำงานแทนคนอื่นจะเป็นประมาณนี้นะคะช่วงนี้ ด้วยเช่นเดียวกันค่ะชาวราศี และช่วงระยะเวลานี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะท่านจะงานยุ่งต้องทำงานล่วงเวลาหรือวันหยุดก็ต้องเข้าบริษัทเข้าออฟฟิศนับว่าเหนื่อยและยุ่งพอสมควรช่วงครึ่งหลังของเดือนมิถุนายนนะคะบางท่านยุ่งทั้งงานประจำและจะมีงานพิเศษเข้ามาแทรกระหว่างที่ท่านทำงานประจำเรียกได้ว่าว่างจากงานประจำก็ต้องทำงานพิเศษต่อทันทีนะคะช่วงนี้ให้ท่านสังเกตดูดีๆนะคะว่าท่านจะโดนเรียกใช้งานบ่อยและถี่กว่าช่วงที่ผ่านมานั่นก็เป็นเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานหรือว่าหัวหน้างานที่รักและหวังดีต่อท่านนะคะเขาจะช่วยเหลือสนับสนุนผลักดันหากมีงานสำคัญสำคัญเข้ามานะคะบุคคลเหล่านี้มักจะเปิดโอกาสให้ท่านได้โชว์ฝีมือช่วงนี้การทำงานของชาวราศีพฤษภค่ะ ผลงานที่ท่านทำมักจะออกมาดีทั้งๆที่ทำงานไปมีเรื่องให้ต้องแก้ไขไปปวดหัวไปแต่สุดท้ายงานเสร็จตรงตามเวลาและเป็นที่ชื่นชอบของคนที่ได้พบเห็นผลงานของท่านนะคะในช่วงระยะเวลานี้ค่ะได้เห็นผลงานของท่านแล้วชื่นชมพูดถึงช่วงนี้ใครที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดท่านจะดีมากๆเช่นพ่อค้าแม่ขายเซลล์นายหน้าคนกลางแม้แต่ท่านที่ ติดต่อพูดคุยเจรจาเรื่องอะไรก็ตามมักจะได้รับข่าวดีหรือว่ามักจะประสบความสำเร็จในเรื่องนั้นๆนะคะแต่ทิ้งท้ายนะคะว่าเหนื่อยมากๆการทำงานในช่วงระยะเวลานี้คนมักจะทำให้ท่านอึดอัดลำบากใจคนมักจะทำให้ท่านหงุดหงิดหัวเสียเตรียมความพร้อมเตรียมรับมือกับอารมณ์เหล่านี้ได้เลยค่ะ มาที่การเงินของท่านกันบ้างนะคะช่วงนี้ค่ะชาวราศีพฤษภการเงินของท่านเป็นเงินหมุนได้มาจ่ายไปนะคะแต่สำหรับท่านที่ทำมาค้าขายหรือว่าทำอาชีพที่ยกตัวอย่างให้ฟังตั้งแต่ช่วงตอนต้นนะคะช่วงนี้เงินของท่านจะเข้ามาดีกว่าช่วงเดือนที่ผ่านมาบางอาชีพเงินเข้ามีโอกาสได้เงินก้อนโดยเฉพาะท่านที่ซื้อมาขายไปนะคะช่วงนี้กำไรทำได้ดีกว่าช่วงที่ผ่านมาเลยทีเดียวค่ะส่วนท่านที่มีรายรับเพียงช่องทางเดียวนะคะในช่วงระยะเวลานี้ มีรายรับเพียงช่องทางเดียวไม่มีงานพิเศษไม่ได้ทำอาชีพที่2ที่3ช่วงนี้ท่านไม่ลำบากอย่างแน่นอนค่ะ ท่านจะมีเงินพิเศษเข้ามาแต่ว่าเงินพิเศษจะมีมาในลักษณะมีคนช่วยเหลือมีคนในบ้านช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายหรือเอ่ยปากขอหยิบขอยืมเงินจากใครเขาก็จะให้ในช่วงนี้และหากท่านติดขัดมีปัญหาติดต่อเจรจาเรื่องอะไรก็ตามนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองท่านก็มักจะประสบความสำเร็จด้วยเช่นเดียวกันและเรื่องการเงินช่วงนี้นะคะท่านจะมีทางออกเสมอหากท่านติดขัดมีปัญหาถึงจะไม่มีเงินพิเศษใดๆเข้ามาเลยก็ตามท่านก็จะมีวิธีแก้ไขได้อย่างแน่นอนค่ะค่าใช้จ่ายของชาวราศีพฤษภในช่วงนี้ท่านมีดวงจะได้ซื้อสิ่งของที่ท่านอยากจะได้หากท่านคิดว่าคงไม่ได้ซื้อแต่ของจะเป็นของเรายังไงก็เป็นของเราท่านจะมีเหตุให้ได้ซื้อหามาอย่างแน่นอนหากว่าของชิ้นนั้น ราคาไม่สูงมากจนเกินไปนะคะช่วงนี้รายจ่ายที่เกี่ยวกับบุคคลภายในบ้านบางคนจะเพิ่มขึ้นรวมไปถึงบ้านไหนที่มีสัตว์เลี้ยงภายในบ้านด้วยนะคะ ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบุคคลเหล่านี้หรือว่าสัตว์เลี้ยงของท่านจะเพิ่มขึ้นอาจจะมีการป่วยไข้ไม่สบายหรือว่าสัตว์เลี้ยงเจ็บป่วยก็เป็นไปได้นะคะท่านจะมีเหตุให้เสียเงินไปกับบุคคลภายในบ้านหรือสัตว์เลี้ยงภายในบ้านไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งอย่างแน่นอนค่ะและจะหมดเงินไปกับการเดินทางไปนั่นมานี่ และท่านจะได้ไปในที่ที่อยากจะไปอยากกินอาหารที่ไม่ได้กินมานานก็จะได้กินนะคะ บ้านค่ะบ้านที่ท่านอยู่อาศัยจะนำข่าวดีมาให้หรือบ้านที่อยู่อาศัย จะทำให้ท่านมีโชคมีลาภนะคะโชคลาภของท่านมาจากทางไหนกันบ้างช่วงนี้คู่ครองคนรักของท่านจะให้โชคให้ลาภบ้านที่ท่านอยู่อาศัยจะให้โชคให้ลาภลองนำตัวเลขที่เกี่ยวกับ2สิ่งนี้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดูนะคะแต่ขอบอกล่วงหน้านะคะว่าโชคลาภจากตรงนี้มีน้อยแล้วก็ไม่ได้มีกันทุกคนฉะนั้นเสี่ยงแค่พอหอมปากหอมคอก็พอนะคะ มาที่ความรักของท่านกันบ้างคนโสดช่วงนี้มีเสน่ห์เนื้อหอมอยากจะอยู่ใกล้ อยากจะ อยู่ใกล้ใครอยากจะเข้าไปทำความรู้จักกับใคร และหากท่านตั้งใจจะจีบใครสักคนเขาก็ไม่ปฏิเสธค่ะแต่หากท่านยังเข็ดเรื่องความรักครั้งก่อนอยู่นะคะยังไม่เปิดใจไม่อยากมีคนคุยก็อย่าไปพูดคุยล้อเล่นกับใครเขานะคะในช่วงระยะเวลานี้และจะจีบใครก็ระวังจะเจอคนที่มีเจ้าของเช็คดูให้ดีๆนะคะว่าเขานั้นโสดจริงหรือไม่ส่วนท่านที่มีคู่มีครอบครัวค่ะช่วงนี้ท่านและคู่ครองรักใคร่กลมเกลียวกันดีนะคะคู่ครองจะให้โชค คู่ครองจะช่วยเหลือท่านได้และเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับท่านได้หากตัวท่านติดขัดเรื่องอะไรหรือว่ามีเรื่องที่ไม่สบายอกไม่สบายใจก็เล่าให้คู่ครองของท่านฟังได้เลยนะคะเขาจะช่วยท่านได้ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมค่ะช่วงนี้ดวงสมพงษ์กันช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้อยู่ใกล้ๆแฟนแล้วดีจะไปติดต่อธุระสำคัญสำคัญให้พาคู่ของท่านไปด้วยเขาจะทำให้ท่านโชคดีเขาจะนำเรื่องน่ายินดีมาให้ท่านนะคะมาที่สุขภาพของท่านกันบ้างค่ะช่วงนี้ท่านมีดวงป่วยไข้ไม่สบายติดเชื้อได้ง่ายเช่นเป็นไข้เป็นหวัดไอจามปวดหัวปวดไมเกรนความดันกำเริบนะคะอาการเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับท่านได้ง่ายในช่วงนี้เพราะช่วงนี้ท่านโหมงานหนักไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนฉะนั้นถึงเวลาพักต้องพักถึงเวลานอนต้องนอนนะคะเพราะว่าร่างกายที่เริ่มที่จะไม่ไหวแล้วนะ เอาละค่ะขอให้ชาวราศีพฤษภดวงดีมีโชคนะคะ กราบขอบพระคุณทุกการติดตามค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้ากับคนแชร์ข่าวพารวยขอให้ทุกท่านนั้นร่ำรวยหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะหากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ